เอี่ยม
ลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร อะไรกันอีกอะ
เร็วสิ
นี่ อย่าบอกนะ ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับพวกไอ้เครื่องสำอางหมดอายุอะไรพวกนี้เนี่ยฉันช่วยไม่ได้หรอกนะ
โอ้ยคนสวยเซ็ง ไอเสี่ยโทนี่มันก่อเรื่องอีกแล้วต่างหากเล่า มันอะโกรธที่ลุงไปบอกให้ชาวบ้านเลิกดูดทรายขายตอนนี้นะมันก็เลยกำลังเกณฑ์หนุ่มสาวไปทำงานในโรงงานลุงจะได้ไม่มีคนมาช่วยไง
ไอ้โทนี่ แม่ไอ้นี่มันไม่เลิกลาจริงไอ้แจ้
ครับผม
เอารถออก
ได้ครับ
ไอ้
มาช่วยพลิกฟื้นทุ่งดินดำของเราล่ะ
มันจะไปยากอะไรเพราะมีควายตั้งเยอะแยะก็ให้ควายมันพลิกฟื้นไปสิ
เอา ทำไมอยู่ดีๆ ไปโยนความผิดให้ควายซะงั้นล่ะ
เสียเนี่ยจ้องจะยึดที่ชาวบ้าน ชวนชาวบ้านสูบทรายไปขาย ชวนชาวบ้านทิ้งไร่ทิ้งนา ถามจริงเนี่ยนะครับเสีย มีอะไรที่เสียยังไม่ได้ทำอีกไหม
โอ้ยยังมีอีกตั้งเยอะตอนนี้เสียก็
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเสียจัดการเอง โอ้ยยังมีอีกตั้งเยอะ
ไม่ต้องให้
โอ้
ขนาดนั้นหรอก
นี่ชาวบ้านทุกคนยังไม่รู้อะสิ ผู้ใหญ่ ได้ทำเรื่องเอาไว้ทุกคนยังไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผู้ใหญ่คนนี้นี่แหละ ได้เอาเงินกองทุนของหมู่บ้านไปจำนวน 200,000 บาทเอาไปไหนครับเอาไปให้18 มงกุฎมันหลอกไปเฉยเลยครับ
จริงเหรอลุงหุยทำไมโง่อย่างนี้อ่ะ ขอโทษจ้าพอดีเห็นเงินมันเยอะไปหน่อย ก็เลยลืมตัว
ดูกองดูหน้าโดนหลอกไปเฉยเลย
สรุปแล้วมันจริงไหมล่ะผู้ใหญ่
จริง
น่าเห็นไหมจริงยอมรับแล้ว สรุปว่าที่ผู้ใหญ่ได้ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อว่าจะ ปกปิดความผิดของตัวเองผมพูดถูกไหม เอาละนะ ทุกๆคน
ว่าไป
ถ้าใครอยากจะจนต่อไปแล้วก็ให้อยู่ทำนาซะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลืมตาอ้าปากอยากจะร่ำรวยขึ้นมาก็ให้ไปทำงานที่โรงงานด้วยกันระบุจำนวนเงินเอาไว้เลยนะแล้วไม่ต้องห่วงนะคุณต้องเดินเท้าไปเองเพราะมันไกลเดี๋ยวมีรถมารับถึงหมู่บ้าน กรอกรายละเอียดซะให้ครบแล้วเดี๋ยวเอามามอบให้กับไอ้ถึกนี่
ทอมมี่ครับเสีย
แล้วเดี๋ยวเอามามอบให้กับทอมมี่นี่
หัดจำบ้าง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยคนอย่างผู้ใหญ่ทำเนี่ย จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
แล้ว
ลุงจะทำไงล่ะ
ลุงจะทำไง
โอ้ ยังคิดไม่ออก
ตอนนี้เราคิดออกเราได้เปรียบเว้ย
พี่นี่ แต่ว่าไม่สบายไง
พี่หายแล้ว
พี่นี่ พี่นี่รู้อะไรมาใช่ไหม
รู้อะไรหรอ
ก็ที่พี่หินถามผม เรื่องแก๊งไอ้ห่อ
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อของใช้ส่วนตัวนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะโทรหา
เดี๋ยวก่อนพี่นี่
ไม่มีอะไรหรอกนะ
เหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นเมื่อมัคทายกของวัดนี้ ได้ถูก 18 มงกุฎหลอกเงินของทางวัดไปถึง 300,000 บาท จึงตัดสินใจกินยาตายเพื่อลบล้างความผิด
แล้วเงินมันใช้มากไหมคุณ
ราวๆ300,000นะครับ แต่ลองคิดดูนะฮะคิดกับเงินที่ทางวัดจะได้กลับมาเนี่ยผมว่ามันคุ้มนะ
ค่าเดินเรื่องครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วอีกอย่างพระเนี่ย ผมให้คุณไว้คุ้มครองตัวเองครับ
แต่ลุงครับคือผม
รับไว้เถอะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณช่วยกับทางวัดเนี่ยถือว่ามันเล็กน้อยเหลือเกินครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเจอคุณอีกเมื่อไหร่
เราคงไม่มีโอกาสได้เจออีกแล้วละครับ
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณ นี่ฉันดีใจมากเลยนะนึกว่าจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้วอะ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะทำไมหน้าตาไม่ค่อยดีเลยอะ
โอ้ยว่าผมหน้าตาไม่ดีได้ไงล่ะครับผมเนี่ยนะฮะ หล่อที่สุดในหมู่บ้านแล้วครับ
นี่ ไม่ต้องฝืนแล้วค่ะ มีอะไรไม่สบายใจบอกกระต่ายไหมคะ ขอโทษค่ะ คุณอาจจะยังไม่ไว้ใจกระต่าย
คนดีๆคนหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้จัก เขาตายไปแล้ว
แต่เขาเป็นคนดีใช่ไหมคะ
ครับ
คุณรู้ไหมคะ ว่าความดีอ่ะ มันจะยังคงอยู่ค่ะ แม้ว่าตัวเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตาม แต่คนที่อยู่สิคะ ต้องลองกลับย้อนมาถามตัวเองว่าเราได้ทำความดีแล้วหรือยัง คือ กระต่ายต้องขอตัวแล้วนะคะ กระต่ายก็จะรีบกลับไปทำความดีให้กับหมู่บ้านเหมือนกันค่ะ
ก็คุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ภาชนะคุณครับผมตั้งใจจะเก็บไว้คืนคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเก็บไปใช้เถอะเดี๋ยวคุณต้องใช้มันอ่ะ กระต่ายขอตัวนะคะ ยังไม่ได้ถามชื่อเลยอ่ะ เอาคุณ โอ้ยกระต่ายเอ้ย คมอยู่นั่นแหละรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ผมขอวางมือ
แกก็รู้นี่ว่าแกเป็นมือดีของแก๊งเรา
แต่ผมอยากเลิกจริงๆนะ
หินคะ ตั้งแต่ทำงานมาแผ่นดินไม่เคยทำให้ใครตาย ครั้งนี้มันคง
เอาละ ผมเองก็ไม่ใช่คนโหดเหี้ยมที่พอเห็นคนตายแล้วจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าผมขาดแผ่นดินไปตอนนี้ผมก็ลำบาก แต่ถ้าแกอยากจะเลิกจริงๆแล้วก็ ฉันคงห้ามไม่ได้ แต่ฉันอยากจะขอให้แกช่วยเป็นงานสุดท้ายก่อนจะวางมือ จะได้ไหม
ก็ได้
พี่ไปยอมมันทำไมอ่ะ
ฉันบอกมันว่าไง
ให้มันช่วยเป็นงานสุดท้ายก่อนจะวางมือ
คนอย่างคุณนี่น่าจะวางมือ ทำไม คุณ ถึงจะวางมือ
ก็เพราะว่าผมอยากเป็นคนดีใช่
แล้วอดีตที่คุณเคยทำไว้ล่ะ
ผมก็จะทิ้งมันไว้ข้างหลัง
โชคดี เพื่อน
โชคดีเพื่อนนะ
อยากทำดีกับเธอที่สุด แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน ฉันมันเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ ฉันก็เซ็งตัวเองอยู่เหมือนกัน อยากบอกเธอ
คุณกระต่าย
ซึ้งใจ
มันจะเป็นยังไงนะ
เธอมายืนข้างกาย
ถ้าผมจะมีชีวิตอยู่ เพื่อทำความดีกับคนอื่นเขาบ้าง
ฉันก็ยิ่งไว้วัน เพราะ